สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวบาสถ่ายทุกอย่าง Channel ครับ พามาเบิ่งข้าวครับมื้อนี้ ของนี่ครับ พร้อมสิจำหน่ายออกครับ ประมาณร้อยยี่สิบกว่าตันครับ ของนี่ครับ ท่ารถพ่วงครับ รถพ่วงกำลังมา ประมาณร้อยยี่สิบตัน ตัวนี้ก็สิวางประมาณสามพ่วงครับ ประมาณสามพ่วงครับ ข้าวแสนหนึ่งก็มีอยู่ประมาณร้อยยี่สิบโลนะครับ เขาเอิ้นเป็นแสน แสนหนึ่งมีอยู่ร้อยยี่สิบโล นี่ครับ กองข้าวครับ ประมาณร้อยยี่สิบกว่าตันครับ มื้อนี้อยู่หน้าร้านก็รับซื้ออยู่แสนละพันสองเจ็ดสิบบาทครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบบาท หน้าร้านครับมื้อนี้รับซื้อ แสนละพันสองเจ็ดร้อย แสนละหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบบาท ก็เป็นกิโลละสิบบาทจุดห้าสิบแปดสตางค์ครับ สิบบาทจุดห้าสิบแปดสตางค์ แสนละพันสองเจ็ดสิบบาท นี่ครับร้าน หน้าร้าน หน้าร้านก็สิเลือกพวกข้าวงามงามไว้ตากครับ ไว้ขายแห้ง ตากประมาณสามแดดครับ สามแดดไปหาสี่แดด สิเลือกข้าวงามงามครับไว้ตาก เวลาลูกค้ามาขายสดครับ นี่ครับกองข้าวของมื้อนี้ครับ รอรถพ่วงครับ พร้อมจำหน่ายครับกองนี้ รถตากครับ เอส วาย แซด จี แปดสิบแรง หนาโพดบ่ หึ หนาหลายมันนานแห้งเนาะ แถวนี้หั้งหนาบ่แสง หนาบ่แถวนี้
มันหมานี่มันหวานเกินมันที่ฟังก็จะว่า
ขอบมันหนานี่
ฮะ ปวดเบิ่งซะกันเนี่ย
ขอบขอบแถวขอบมันหนา
แถวขอบเพิ่นต้อมไว้หลายโพด
อืมแถวขอบมันหนา
น่าสิเฮ็ดบางบางออก
นะเนี่ยขอบแถวมุกว่า
ครับให้คนงานเอาซุมมันหนาออกครับ ไปตากใหม่ ตากหม้องใหม่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้เด้อครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ